สรุปข่าวลือตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สอง ปี สองห้าหกแปด นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ ตามรายงานจากทีมทอล์กมีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้มีหลายสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ลุกแมนอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยที่ตัวเต็งครับเป็นนิวคาสเซิลที่มีความสนใจอย่างหนัก แล้วก็ได้มีการส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นของแนวรุกรายนี้มาบ่อยครั้งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าความสนใจนั้นมีความสนใจที่สูงมากๆในตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับ ราคาในการย้ายของลุกแมนครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ได้ แล้วก็นอกจากนิวคาสเซิลยังมียักษ์ใหญ่ในยุโรปอีกมากมายครับที่แสดงความสนใจรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจลุกแมนมาก่อนหน้านั้นเช่นกัน ตามรายงานจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับ มีการระบุออกมาว่าอาร์เซนอลได้มีการติดตามเจมี่กิตเทนอย่างใกล้ชิดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เราก็รู้สึกประทับใจปีกชาวอังกฤษรายนี้เป็นอย่างมาก ว่ากันว่าทางมิเกล อาร์เตต้าครับผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลมีความต้องการที่จะเซ็นแนวรุกรายใหม่เข้ามาสู่ทีมเพื่อยกระดับเกมรุกให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะมีการร่วมวงแย่งตัวกิตเทนแนวรุกดาวรุ่งรายนี้ในตลาดซัมเมอร์เช่นกัน ที วี อาร์ ฟุตบอลครับได้มีการรายงานออกมาว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการพูดคุยสัญญากับสเวนเล่นีปันแนวรุกชาวนอร์เวย์ของทางโรเซนบอร์กเรียบร้อยนะครับ โดยที่ซิตี้มีโอกาสที่จะเอาชนะคู่แข่งในการล่าตัวนักเตะรายนี้อย่างอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นการปาดหน้านะครับซิตี้เชื่อว่าดาวรุ่งรายนี้มีคุณภาพที่จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะทีมชุดแรกของพวกเขาได้ แล้วก็น่าจะมีอนาคตที่สดใสประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลอังกฤษได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าในเวลานี้ดาวรุ่งรายนี้อาจจะขาดประสบการณ์ในเวทีระดับสูงก็ตาม แกมเบลลี่ครับนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะออกมารายงานว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอยากได้ตัวกุนย่าโดยคาดว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในตลาดซัมเมอร์นะครับ นักข่าวรายนี้ครับบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมนำหรือว่าตัวเต็งในการคว้าตัวกุนย่าซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าในลีกอังกฤษที่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับ แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ทีมเดียวอย่างที่บอกกันไปนะครับ มีหลายทีมที่แสดงความสนใจเช่นกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเชื่อกันว่าทางเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจะต้องมีการจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อปิดดีลมาเตอุสกุนย่าในตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งนักเตะก็มีออปชั่นค่าฉีกสัญญาในการย้ายอยู่แล้วนะครับ ตามรายงานจาก Daily Mail ครับ มีการระบุออกมาว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะทุ่มแบบสุดตัวเพื่อทำการคว้าตัวฟลอเรียนเวิร์ตมาแทนที่เควินเดอบรอยน์นะครับ ซึ่งมองได้ว่านักเตะรายนี้สามารถเป็น ตัวหลักในแบบระยะยาวของทีมได้เควินเดอบรอยก็อายุเริ่มมากแล้วนั่นเอง โดยที่ซิตี้ครับอาจจะมีการยื่นเรื่องของเม็ดเงินสดแล้วก็บวกกับนักเตะอย่างเจมส์แม็กอาร์ตี้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไว้พิจารณานะครับเดลิเมลยังได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าซิตี้ไม่ใช่ทีมเดียวที่แสดงความสนใจแนวรุกรายนี้นะยังมีลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาที่แสดงความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันแต่ซิตี้ก็มีการยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจเป็นอย่างมากไปแล้วตามรายงานจากสื่อของฝั่งสเปนครับมีการอ้างว่าเรอัลมาดริดมีข้อมูลมีการตกลงเบื้องต้นเกือบทุกอย่างแล้วนะครับเกี่ยวกับการนำตัวอเล็กซานเดอร์อาร์โนมาร่วมทีมในตลาดหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเรอัลมาดริดก็มีการเซ็นนักเตะแบบไร้ค่าตัวในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับอย่างเช่นเอ็มบัปเป้โรดริเกอร์ดาวิดอาราบาเข้ามานะครับแล้วก็วิธีการเซ็นอาร์โนเนี่ยก็จะคล้ายๆกันทุกอย่างมันอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วนะครับในเวลานี้เพียงแต่ว่ายังไม่มีการประกาศการดึงตัวนักเตะรายนี้อย่างเป็นทางการเท่านั้นเองก็ต้องรอให้จบซีซั่นอย่างเป็นทางการเสียก่อนนะครับตามรายงานจากตุโต้ยูเว่นะครับมีการระบุออกมาว่าอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับสามทีมดังกำลังแสดงความสนใจเซ็นสัญญากับดูซานวราวิชในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับยูเวนตุสพร้อมขายนักเตะรายนี้ในราคาเพียง สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับขณะที่มีรายงานจากทีมทอล์กระบุออกมาครับว่าบรูโน่ กิเมไลส์มีการตกลงทางด้านวาจากับทางนิวคาสเซิลว่าเขาสามารถย้ายออกจากทีมได้ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับเพียงแต่ว่าทีมไหนสนใจเนี่ยก็ต้องยื่นเข้ามาในราคา แปดสิบห้า ล้านปอนด์เป็นราคาที่สูงเป็นอย่างมากซึ่งมันก็อยู่ในวงเล็บที่ว่าหากนิวคาสเซิลไม่สามารถคว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้ในช่วงฤดูกาลหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจนักเตะรายนี้มาก่อนทีมทอล์กยังได้มีการระบุอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับโจชัวคิมมิชแนวรับของบาเยิร์นมิวนิกแบบไร้ค่าตัวในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับมีการรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลเร่งความสนใจในตัวของดีนฮุยเซนแนวรับของบอร์นมัธครับเนื่องจากเฟอร์จิลฟานไดเนี่ยก็อายุเริ่มมากแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเช่นกันกับบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดในตลาดซัมเมอร์ทีมทอล์กมีการระบุออกมาครับว่าเฟรงกี้เดยองกลายมาเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของอาร์เน สล็อตเป็นที่เรียบร้อยนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้แล้วก็บาร์เซโลนาก็อาจจะเปิดใจให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมได้เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเดลี่มิลเลอร์ครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลก็กำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์ซ่าเช่นกันนะครับซึ่งนักเตะก็สัญญายังตกลงกันไม่ได้นะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายเรียบร้อยนะครับส่วนทางฝั่งแอนโทนีครับตามรายงานข่าวลือออกมาก็คือยูเวนตุสเป็นทีมล่าสุดครับที่มีความสนใจ เซ็นสัญญาถาวรกับแอนโทนีในตลาดซัมเมอร์นะครับซึ่งนักเตะกำลังทำผลงานได้ดีในระหว่างการยืมตัวกับเรอัลเบติสในฤดูกาลนี้นะครับหรือว่าครึ่งฤดูกาลที่เหลือนี่แหละตามรายงานจากคริสเตียนฟอลนะครับมีการรายงานออกมาว่าเวสต์แฮมเป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจเซ็นสัญญากับทางวิกเตอร์โบนิเฟสศูนย์หน้าของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการระบุออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจโอซิมเฮนแล้วก็เยอร์เกเลสจริงนะครับแต่ว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งการย้ายทีมปัจจัยหลักๆอยู่ที่ทางด้านการเงินครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในตลาดซัมเมอร์เนื่องจากทั้งคู่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากขณะที่แอนโทนีเนเบมมีการรายงานออกมานะครับว่าการย้ายทีมของโอซิมเฮนไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสร็จสิ้นไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีจ่ายในราคา หกสิบสอง ล้านปอนด์ตรงกับค่าฉีกสัญญาที่มีการระบุกันเอาไว้นะครับซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะส่วนเรื่องของเดือนต่างๆก็มีการระบุกันไปแล้วว่าออปชั่นจะเปิดใช้ได้ในช่วงเวลาไหนโรเบน อมอริมครับผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเรียกร้องให้สโมสรเซ็นสัญญากับเจโอวานนี่ เกวนด้าแนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีของลิสบอนด้วยค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับในตลาดหลังจากจบซีซั่นนอกจากนี้ครับยังมีข่าวมาว่าโรเบน อมอริมได้มีการแจ้งไปยังบอร์ดระดับสูงของยูไนเต็ดว่าให้มีการนำแองเคิลโกเมสกลับมาร่วมทีมอีกครั้งโดยกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ของลิวเคยเป็นอดีตนักเตะเยาวชนของแมนยูนะครับแล้วก็จะกลายมาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในตลาดซัมเมอร์หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับดาริโออาร์สนะครับมีการระบุว่าเรอัลมาดริดยังคงให้ความสนใจเซ็นสัญญากับจารอดแบนเวตแต่อีกมุมหนึ่งทางมาดริดก็ไม่อยากจะเม็ดเงินในระดับสูงอยู่ที่ หกสิบ กว่าล้านปอนด์นะครับซึ่งมาดริดก็มองว่าเป็นราคาที่สูงจนเกินไปนะครับตามรายงานจากกิฟต์สปอร์ตครับมีการรายงานออกมาว่าท็อตแนมสเปอร์ยินดีขายมาเนอร์โซโลมอนในตลาดหลังจากจบซีซั่นนี้โดยมีสโมสรอย่างเอเวอร์ตันแล้วก็ลีดที่แสดงความสนใจเซ็นสัญญาแบบถาวรตามรายงานจากเว็บไซต์โกนะครับมีการระบุว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาครับปอป็อกบาไปดูเกมระหว่างอินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดเบคแฮมนะครับซึ่งก็เลยทำให้นักเตะรายนี้นะครับเกิดกระแสการคาดเดาว่าอาจจะมีการย้ายไปเล่นในลีกอเมริกาแล้วก็ไปเล่นร่วมกันกับทางเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับมีการรายงานออกมาว่ายูเวนตุสมีความสนใจในการดึงซานโดรโตนาลีกลับมาเล่นในลีกอิตาลีอีกครั้งนะครับในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับหากพวกเขามีโควต้า ยู ซี แอล ในช่วงฤดูกาลหน้าเพื่อโน้มน้าวนักเตะรายนี้ไปสู่ทีมนะครับมาก้าครับมีการระบุออกมาว่าทางเรอัลมาดริดไม่มีความสนใจที่จะขายชูอามานี่ในตลาดซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่า นักเตะกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ตามในเวลานี้นะครับ ตามรายงานจากซันติอูน่าครับ มีการรายงานออกมาว่าเป้าหมายหลักของซิตี้ในการดึงผู้รักษาประตูมาแทนที่แอนเดอร์สันในช่วงฤดูกาลหน้า ตอนนี้เจอแล้วนะครับ นั่นก็คือเดียโก้คอสตาของทาง เอฟ ซี ปอร์โต ซึ่งได้มีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือข่าวลือเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เอามาให้รับฟังกันนะครับ แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้